เวลา 8:55 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปกระทรวงการต่างประเทศ ทรงฟังปาฐกถาสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรเกี่ยวกับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศร่วมกับสภากาชาดไทยจัดขึ้น เพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเรื่องกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ International Humanitarian Law และเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ 150 ปีของกระทรวงการต่างประเทศ และวาระครบ 76 ปีอนุสัญญาเจนีวา ที่มีสาระสำคัญเกี่ยวกับกฎเกณฑ์และการจำกัดขอบเขตความรุนแรงของสงคราม และเป็นพื้นฐานของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ การแสดงปาฐกถาสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรจัดขึ้นทุกๆ 2 ปี เริ่มครั้งแรกเมื่อปี 2546 ปีนี้จัดเป็นครั้งที่ 11 มีนางมีนยานา สปอนยาดิสเอกเกอร์ ประธานคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ International Committee of the Red Cross ICRC เป็นผู้แสดงปาฐกถาหัวข้อ การธำรงไว้ซึ่งความเป็นมนุษย์ในสงครามร่วมสมัย นางวิญญานา สปอนยาดิสเอกเกอร์ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทูต กฎหมายระหว่างประเทศ และกิจการด้านมนุษยธรรม มีส่วนร่วมกำหนดนโยบายระดับโลก เพื่อรับมือกับวิกฤตการณ์ที่ซับซ้อน ในงานยังมีนิทรรศการแสดงอาคารที่ทำการของกระทรวงการต่างประเทศตั้งแต่ยุคแรกจากวังของเจ้าพระยาภานุพงศ์มหาโกษาธิบดี เสนาบดีต่างประเทศคนแรก ปัจจุบันมีที่ทำการอยู่ณอาคารถนนศรีอยุธยา อาคารถนนแจ้งวัฒนะ และอาคารรัฐประศาสนภักดี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ นิทรรศการแสดงอนุสัญญาเจนีวาจำลองที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงลงพระประมาภิไธยและนิทรรศการกิจการความร่วมมือระหว่างสภากาชาดไทยกับคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ ปาฐกถาสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรช่วยส่งเสริมให้ผู้ร่วมงาน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้แทนส่วนราชการ และผู้ทรงคุณวุฒิที่เกี่ยวข้องกับภารกิจด้านมนุษยธรรมของไทย รวมถึงคณะทูตนายทหาร และนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ องค์การระหว่างประเทศ สถาบันการศึกษา นักวิชาการ และสาธารณชน ได้รับความรู้และข้อคิดเห็นจากผู้ทรงคุณวุฒิที่เชี่ยวชาญการดำเนินงานด้านมนุษยธรรมในประเด็นที่กำลังเป็นที่สนใจ ทั้งในบริบทของไทยและนานาชาติ ความรู้ที่ได้รับจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และสนับสนุนให้ประเทศไทยปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างแข็งขันต่อไป เวลา 14:15 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรผลการดำเนินงานของมูลนิธิสานติภูมิ เขตตลิ่งชัน มูลนิธิสานติภูมิจดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2562 โดยมีนายคุณมักสิงห์สัจเทพเป็นผู้ริเริ่ม และเป็นประธานมูลนิธิ มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการจัดสร้างฌาปนสถานสาธารณะ และศาลาพิธีการทางศาสนา เพื่อใช้ในการฌาปนกิจ สวดมนต์บูชาตามพิธีการทางศาสนาของประชาชนทุกศาสนา ทุกชั้นวรรณะ ทุกนิกาย ทุกเชื้อชาติ และทุกภาษา อำนวยความสะดวกให้การช่วยเหลือญาติของผู้เสียชีวิต สามารถดำเนินพิธีฌาปนกิจได้โดยไร้ความกังวล สนับสนุนและให้ความช่วยเหลือการรักษาพยาบาล และการป้องกันโรคแก่ประชาชน ผู้ยากจน และผู้ด้อยโอกาส รวมทั้งเพื่อร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆ เพื่อสาธารณประโยชน์ สำหรับชื่อสานติภูมิหมายถึงดินแดนแห่งความสงบสุข เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ดังกล่าวมูลนิธิจึงได้จัดสร้างฌาปนสถานสาธารณะ บนที่ดินเนื้อที่ 7 ไร่ 97 ตารางวา บนถนนบางเชือกหนัง พุทธมณฑลสาย 1 แขวงบางเชือกหนัง เขตตลิ่งชัน อาคารเมรุเผาศพเป็นรูปดอกบัว เพราะดอกบัวเป็นสัญลักษณ์แห่งการสักการะบูชานำเสนอถึงความบริสุทธิ์ การรู้แจ้ง การเกิดใหม่ การเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณ ทำพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2566 โดยนายนาเคสซิง เอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย เป็นประธานและได้ก่อสร้างอาคารพร้อมเตาเผาที่ทันสมัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานจำนวน 2 เตา พร้อมศาลาพิธีการทางศาสนา และอาคารอื่นๆรวม 7 หลัง แล้วเสร็จเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2567 นอกจากนี้มูลนิธิสานติภูมิยังได้เยี่ยมเยียนและสนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ชุมชนในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง ทั้งนี้ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มูลนิธิได้ทำกิจกรรมการกุศลให้กับชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียง เช่น การบริจาคถุงยางชีพ ข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องอุปโภคบริโภคให้กับชาวบ้าน รวมทั้งบริจาคให้สำนักงานเขตตลิ่งชันนำไปแจกจ่ายให้แก่ชาวบ้านเนื่องในโอกาสต่างๆ ตลอดจนได้บริจาคถังออกซิเจนพร้อมอุปกรณ์ไปประเทศอินเดีย เนื่องจากยอดผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นทำให้โรงพยาบาลหลายแห่งเกิดปัญหาขาดแคลนออกซิเจนอย่างหนัก ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิจการินีพีรยพัฒน์ ราชสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสถานที่สำคัญ และการดำเนินงานของสถาบันต่างๆ ได้แก่ โรงเรียนอาเมดอิบราฮิม ศูนย์ดูแลสุขภาพผู้สูงวัย NTUC Health สาขาบูกิตบาตอกเวส พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสิงคโปร์ โรงเรียนนอร์ทไลท์ โรงพยาบาลกวงไหวซิว ศูนย์วัฒนธรรมจีนสิงคโปร์ และหอสมุดแห่งชาติสิงคโปร์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 407 เสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ ในวันอังคารที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 13:50 น.และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 408 เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ ในวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 19:35 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2568